ไม่กลัวใช่ไหมทำเรื่องพวกนี้น้องไบร์ทเป็นคนบอกพี่
ใช
เมื่อ่เช้าตอนที่เราจะอ่านข่าวนี้ว่าเป็นห่วงคุณวิโรจน์
เออค่ะ ค่ะ
โอ้นี่แหละฮะ
เพราะว่าคือผลประโยชน์มันมูลค่ามหาศาล
ผมกำลังจะเปลี่ยนตรรกะความคิด
อืม
คือตอนนี้เวลาคนที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องมักจะถูกถามว่ารู้ไหม เฮ้ยไม่กลัวเหรอ ผมว่าต้องถามไอ้คนที่ทำผิดมากกว่าว่ามันไม่กลัวเหรอ
อืม อืม
และประชาชนให้กำลังใจกันอย่างนี้ครับว่า อย่าถามว่ากลัวหรือไม่กลัว ไม่ต้องเตือนครับ ช่วยกันเปล่งเสียง
อืม
ใครทำอะไรวิโรจน์มึงเจอกับกู
อืม
ถ้าประชาชนช่วยกันเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก คนที่ทำหน้าที่โดยสุจริตทำตามหน้าที่ก็จะทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็ มีเอนโดฟินนะครับได้กรี๊ดอย่างมีความสุขทุกวัน
ไม่ต้องกลัวอะไร
ไม่ต้องกลัว
เอาประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก
กำแพงเหล็กถ้าเกิดประชาชนทุกคนบอกว่าวิโรจน์ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ใครทำอะไรวิโรจน์มึงเจอกูทั่วประเทศอย่างเนี้ยวิโรจน์จะทำงานได้อย่างสบายมากๆผมเชื่ออย่างนั้นจริง
นี่คุณมีความเชื่อแบบนี้จริงๆเหรอ เชื่อว่าประชาชนจะเป็นเกราะ
ๆใช่
เดินหน้าไปเถอะ
ถูกต้องอ่ะผมตั้งคำถามสมมติว่าผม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 กำลัง เอาตัวเองเข้าไปในถิ่นที่อิทธิพลที่ทำเรื่องแบบเนี้ย
อืม
คนที่กลัวว่าผมจะถูก ใครมาตีหัวแตกคือคนพวกนั้นนะ
อืม
เพราะถ้าเกิดผมถูกใครตีหัวแตกเนี่ย
มึงโอ้ยโทษ
มึงนั่นแหละมึงเนี่ยผู้มึงเนี่ยผู้ต้องสงสัยรายแรกถูกไหม
เออ
ไอ้คนที่ต้องส่งคนมาอารักขาผมเนี่ยก็คือคนพวกนั้นแหละ
คือพวกนี้ เพราะถ้าเป็นอะไรไปรู้เลย
<laughs> รู้เลย เขากลัวที่สุดอะโอ้ยภาวนาอย่าให้มีคนเพี้ยนสักคนหนึ่งเอาอะไรขวดกระทิงแดงอะไรมาปาหัววิโรจน์นะเพราะเดี๋ยวเขาจะต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัย
เออ ไม่ไม่คุณต้องไปอาจจะเป็นห่วงเพราะคุณไปไหนมาไหนคุณไม่ค่อยระวังไง
แล้วก็ไปคนเดียว
อ๋อ
คือคุณวิโรจน์ขับรถเองนะคะคุณผู้ชม
อ๋อ ขับรถขับรถเองไปคนเดียว
ใช่ไหมไปหาเสียงก่อนหน้านี้ก็ไปคนเดียว
แล้วก็คือไปเสาร์อาทิตย์ไปไหนก็ขี่ใส่ขาสั้นขี่จักรยานนะ
จักรยานแม่บ้าน
โอ้แต่ถ้าทำผมนี่เหนื่อยนะ
ยังไงคะ
เพราะเจอทั้งแม่ค้าบ้างประชาชนที่ผ่านไปผ่านมา ผมว่าหัวผมแตกแผลเดียวเนี่ยผมว่าไอ้คนที่ทำผมว่าหนีไม่รอดอ่ะ
โอ้โหนี่มีความเชื่อมั่น
ผมก็เชื่ออย่างนั้น
ว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ประชาชนจะอยู่ข้าง
ดังนั้นไม่ต้องขอถ้าจะให้กำลังใจวิโรจน์ที่สุด สำหรับเลิกคอมเมนต์ว่าเป็นห่วงนะ ห่วงจังเลยไม่ฮะโพสต์ว่า ถ้าวิโรจน์เป็นอะไรพวกมึงเจอกูแน่ผมจะมีความสุขมากแล้วก็ฝากถึงทุกท่านถ้าว่าเราจะโพสต์ถึงก้าวไกลก็เหมือนกันถ้าก้าวไกลเป็นอะไรพวกมึงเจอกูแน่ถ้าอย่างนั้นคือจะเป็นกำลังใจให้พวกผมทำงานได้ดีที่สุด
อ๋อ
อ่า
นี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องจัดรัฐบาลเลยใช่ไหม
ก็ทุกเรื่องเวลาเราทำในสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหม แปลกนะแต่เดิมพอเราทำในสิ่งที่ถูกต้องจะมีว่าเป็นห่วงจังเลย ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
อืม
แบบนั้นบางทีเราก็ช็อต feel เฮ้ยจริงเหรอวะแต่พวกผมเนี่ยไม่ไม่เคยคิดนะครับ
เปลี่ยนไป ถ้าวิโรจน์เป็นอะไรไปมึงเจอกูแน่
ทำไปเลยเอาให้สุดทาง แต่ถ้าวิโรจน์เป็นอะไรก้าวไกลเป็นอะไรพวกมึงเจอกูแน่
เหมือนกับถ้าน้องไบร์ทเป็นอะไรมึงเจอกูแน่
ใช่อย่างนั้นคุณไบร์ทก็จะทำงานได้อย่างมีความสุขใช่ไหม
ค่ะ
ใครใครทำคุณไบร์ทเจอวิโรจน์ใครทำพี่ยุทธเจอวิโรจน์
อย่างนั้นใครทำก้าวไกลเจอกัน
เจอกัน
อย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามเพจกรรมกรข่าวนะครับใช่ไหมลำดวน ใช่ไหม ใช่ไหม